แอนโทเนียโพซิลครับสร้างความฮือฮาให้กับคนไทยเป็นจำนวนมากครับเพราะเธอคือตัวแทนคนไทยนะครับที่ไปคว้ารางวัลนะครับที่ 2 ของการประกวด Miss Universe ครั้งล่าสุดเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคนไทยคนใหม่ไปแล้วครับ แต่ต้องย้อนกลับไปนะครับถึงคนไทยคนแรกนะครับที่ไปประกวดนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe ครับนั่นก็คือคุณอมราอัศวนนท์ ซึ่งเป็นดารารุ่นเก่ารุ่นเก่าเลยนะครับเราจะเห็นหน้าค่าตาของคุณอมราได้กับภาพยนตร์แล้วก็ละครหลายๆเรื่องครับ โดยเธอนะครับเดินทางไปประกวดนะครับในขณะที่เธอเนี่ยอายุเพียง 17 ปีเท่านั้นเอง เธอไม่ได้รับตำแหน่งนะครับของนางสาวไทยแต่ว่าได้อันดับที่ 4 แต่เป็นตัวแทนของประเทศไทยครับเดินทางไปประกวดนางงามจักรวาลหรือ Miss Universe ในปี 1954 ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตัวแทนว่าประเทศไทยนะครับยังใช้คำว่าสยามอยู่เลย โดยการเดินทางไปเนี่ยจะต้องใช้ทุนทรัพย์ของตัวเองนะครับเพื่อเดินทางไปประกวดที่สหรัฐอเมริกา โดยการเดินทางนะครับค่อนข้างลำบากเนาะสมัยนั้นต้องใช้เวลาการเดินทางถึง 21 วันครับจากฮ่องกงเนี่ยเดินทางทางเรือนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นต่อไปนะครับว่าสาวงามตัวแทนของประเทศไทยคนไหนเนี่ยที่จะสามารถคว้ามงที่ 3 ให้กลับมายังประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งรับไม้ต่อจากพี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกครับ